สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เดียนะคะ พามาออกนอกสถานที่นะ เพราะว่าเดียจะมาลองเล่น surfskate ครั้งแรกในชีวิตนะคะ surfskate เห็นหลาย ๆ คนเนี่ยหันมาเล่นกันช่วงนี้นะคะ เพราะว่าประเทศไทยเราไม่ค่อยมีอะไรทำไปไหนไม่ได้ เที่ยวไหนไม่ค่อยได้ก็เลยหันมาออกกำลังกายกัน เดียก็เลยจะมาเกาะติดเพื่อนเดียนะคะ แล้วก็ให้เขาสอนเพราะว่าเขาเนี่ยเรียนมาแล้วสักพักหนึ่งก็เดี๋ยวจะไปลองดูกันนะคะว่าจะรุ่งหรือว่าจะร่วงลงไปนะคะ มาแล้วนะคะ community แบบว่าเด็กเล่นสเก็ตค่ะฮัลโหลสวัสดีค่ะเป็นเก๋
สวัสดีค่ะ
เพื่อนเดียจากนิเทศจุฬานะคะ รุ่นเดียวกัน นี่คือทางที่หมอไม่รู้จักใครเลยอ่ะ
เนี่ยรู้จักพี่หลิวเนี่ยพี่หลิว
พี่หลิว
มา
พี่หลิวโอเคงั้นวันนี้มาสอนเดี๋ยวเขานั่ง นั่งเลยนะ ทุกคนมีเก้าอี้เป็นของตัวเอง ยึด
ใช่ค่ะ ต้องมีเก้าอี้ของตัวเอง แล้วก็มีบอร์ดของตัวเองแต่วันนี้เอาบอร์ดมาเผื่อด้วย
โอเค จะบอกว่าเรากลัวมากเว้ยเพราะว่าเราอ่ะเคยเล่นไอซ์สเก็ตที่เซ็นทรัลเวิลด์ตอนเด็กๆอ่ะแล้วหน้าเราล้มแล้วหน้าเรากระแทกน้ำแข็งเลือดออก วันนี้จะเป็นอะไรอย่างงี้ปะกลัว
ไม่หรอก
อย่าติ
ไม่หรอกไม่หรอก ก็ใส่สนับจะช่วยได้ แล้วก็เวลาลงก็แบบก็ให้รู้เอาตรงที่เป็นสนับลงก็จะเป็นมือเป็นศอกอะไรเงี้ยเราก็จะรู้ตัวอยู่แล้วก็ โตขึ้นแล้วว่ามันจะห่วงสวยห่วงชีวิตมากกว่าตอนเด็กๆ
โหสวย
ใช่ไม่เอาหน้าลง
อะไรลงก็ได้ยกเว้นหน้า
ใช่ใช่
หน้าจะต้องไม่ลงนะคะพี่หลิวมาแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่หลิวก็เป็นรุ่นพี่ที่นิเทศจุฬานะคะ ก็จะมาเรียนครั้งแรกเพราะว่าไม่เคยเล่นอะไรแบบนี้เลย เป็นคนที่เล่นกีฬาห่วยเล่นไม่เป็น แล้วเมื่อกี้เล่าให้เป็นเก๋ฟังว่าเคยไปเล่นไอซ์สเก็ตแล้วหน้าล้มไปที่น้ำแข็งก็เลยกลัว วันนี้จะไม่เป็นอย่างนั้นใช่ปะ
ใช่เพราะวันนี้ไม่มีน้ำแข็งถ้าลงก็คือเป็นซีเมนต์
ใช่ ไม่เป็นไร เดี๋ยวนี้เขามีศัลยกรรม เพราะว่าผ่านกันเอาหน้าลง
กลัว ไม่มีแผลเป็นอะไรนะยังสวยอยู่
ไม่มี
ยังสวยอยู่
มีเลเซอร์ปิโก้
สวยอยู่แปลว่าอะไร
ไม่สวย
ไม่สวย
ได้งั้นเรามาลองเล่นเลย ต้องทำอะไรเริ่มต้นเริ่มแรกเลย
ได้ ใส่สนับก่อนเลยป้องกัน
โอเค ใส่สนับโอเค มีบอร์ดให้เราแล้วมีทุกอย่างให้เราหมด
อย่างที่ต้องการ
อันไหนของเราอันไหนของแก
ได้เลยเลือกเอาแล้วที่ชอบ
เอาที่ชอบเหรอ ดมกลิ่นดูได้ไหม
ได้ดูนะ
ดมกลิ่นดูโอ้ยน่ารักมากเขาเป็นของตัวเองแต่งเองเหรอ
ใช่ค่ะ ทำเอง
จริงๆนี้เป็นไฟนะ
เออว่ามี
แต่ว่า
แต่ว่าวันนี้แดดแรงมากมองไม่เห็น
สีไฟ เข้าวงการนี้แล้วออกได้ไหม
ไม่ได้
เข้าแล้วออกไม่ได้
เราต้องซื้อบอร์ดเพิ่มไปเรื่อยๆ
งั้นก็เปลืองเงินนะเปลืองเงินอยู่นะ
ว่าเล่นได้ไหมไม่ได้
ไม่น่ารอดไม่น่ารอดแต่แรกตื่นเต้นจังเลยค่ะเริ่มกันดีกว่าเป็นเก๋เราจะต้องใส่อะไรบ้าง
เริ่มจากใส่สนับก่อนเลยค่ะเพราะว่ามันอันตราย
6 อันเนาะเรามี2ขา2แขนทำไมต้องใส่6อันวะ
เพราะว่ามีศอกสองมือสองแล้วก็เข่าสอง
อ๋อนึกว่าให้แบรี่ รู้สึกว่ามันเป็นกีฬาที่อันตรายนะเนี่ยต้องมีแบบสนับเยอะแยะไปหมดเลยอะ
ใช่อันตรายโหเพื่อนใส่พอดีเลยอันนี้คือเพอร์เอสของเด็กอย่างนี้ค่ะ
มีสนับเท้าด้วยไหมตอนนี้เท้าร้อนมากเดี๋ยวแกะนาฬิกาก่อน หน้าดิฉันจะเป็นอะไรก็ได้แต่นาฬิกาจะเป็นไม่ได้ บอร์ดแพงไหมอยากถ้าอยากมีเป็นของตัวเองอะเท่าไหร่
มันมีหลาย rate ตั้งแต่2,500ไปจนถึงแบบ2-3
เออ อืม
หมื่นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็กลางๆ
จริงเหรอ
อันนี้ 13,000
ประมาณ ก็แพงนะ
นี้ 11,000
ซื้อสองอันก็สองแต่ว่าเริ่ม
เวลาขึ้นนะคะ ขึ้นจากด้านนี้ อันนี้คือแบบใช้เท้าขวานำนะ เพราะว่าฝึกอีกเท้าไม่เป็น
โอเค ถนัดขวาเหมือนกัน
เอาเท้าหน้าวางไว้ตรงหมุดตัวหลัง แล้วก็ฝึกไถไปก่อน แบบเดินสองขาอย่างเงี้ย
โอเค
ขึ้นไปครบสองขาได้แล้วค่อยปึ๊บกลับมา
หนึ่ง โอเคขึ้นไปสองขาก่อนหนึ่งสองสาม
ปึ๊บแล้วก็บิด
แล้วก็
แล้วก็บิด
<laughs> ถอยหลังความสามารถพิเศษเล่นบอร์ดถอยหลังได้ค่ะ เอามือช่วย
จริงแล้วว่าถ้าที่ถูกอ่ะพอเราทำได้ถูกอ่ะมันคือการบิดแค่ตัว เราจะไม่ใช้
มันจะเกร็งหน้าท้อง แล้วมันคือการเปิดไหล่ไปไหล่มึงอะจะแบบขยับปึ๊บ
อืม
ปึ๊บ
ใช่
ปึ๊บ
โอเคเราบังคับขาให้ได้ก่อนแกต้องไปกับเราก่อน
ได้แล้ว
นี่คือบังคับขาคือขึ้น <laughs> วันนี้กลับไปมีรอยเลือดแน่เลยวะ
ไม่มี ก็หนักทั้งตัวจะไหนมาเลือด
วิธีที่ง่ายกว่านั้นไหมวิธีเนี้ย
ขึ้นของนี้ตลอดได้ได้ ได้เล่นได้
น้องว้า ไม่เห็นน้องเขาเห็นเขาทั้งว้า ก็ได้เลือดแล้ว
เขาเป็นเก๋อีก
เออใช่ปะวันแรกเป็น
โดนใช่ไหม
ได้เลือดแล้วนี่ไง
ไม่ขูดแบบ โยกด้วยอย่าโยนอย่าโยน
มันเร็วไปอ่ะอันเนี้ย
เตี้ยเหมือนซ้อมลีดเลยอ่ะ
3 4 อย่างนี้ง่ายกว่าเยอะเลยค่ะ โอเคเรียบร้อยวันนี้สนุกมากแต่ว่าได้แผลมาแล้วค่ะมาแล้วว่าคิด
ที่ใส่สนับไปไม่ช่วยอะไร
โอ้ดูดิได้แผลมาแล้ว
เป็นเรื่องปกติ
แล้วนี่คือใช้เวลาเล่นนานว่ากว่าจะได้แบบขนาดนี้
นานนะ เราเล่นกันนาน6
กี่เดือนแล้ว 6ปะ
เดือนแล้วเหรอ6 เดือน
คิดว่าความสนุกของกีฬาเนี่ยคืออะไรอ่ะ
สำหรับเราเราว่าได้ออกกำลังกาย
ใช่
เยอะเลยอ่ะเออเพราะมันเหนื่อยมากจริง
ใช่ อย่างเราก็ต้องหาอะไรออกกำลังกายแต่เวลาไปยิมก็เบื่อก็เลยแบบมานี่มันได้มาเล่นกับเพื่อนด้วยอ่ะ
อืม
แล้วก็แบบถ่ายไปเรื่อยๆมันได้เอว แต่ก็จะร้อนๆนิดนึงเวลามา
อันนี้ ใช่ร้อนอ่ะมีวิธีไงบ้างมะ
ก็สำหรับเราก็จะพยายามอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็มีหมวก
เออ
เออเพราะว่าเราอ่ะแบบเวลาเจอแดดเจออะไรอย่างเงี้ยก็ระวังนิดนึงว่าแบบฝ้ากระอะไรอย่างเงี้ยก็จะตามมานะคะ
มันมีบางทีที่พี่หลิวไปเล่นตอนแบบแดดจัดๆอะไรเงี้ยเล่นตอนเช้าแล้วแบบเสร็จ10 โมงอะไรเงี้ยแล้วมันดำเป็นป้องอ่ะตรงสนับอ่ะเป็นแบบดำขาวดำอย่างของเราแบบใส่แมสไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยพอเหงื่อออกเงี้ยก็เป็นสิวว่ามันชื้นอะไรอย่างเงี้ยก็แบบ
เออใช่ใช่ใช่ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยดำขาวแล้วก็ดำจริง
มันเป็นสิวอ่ะ
อยู่เก่ง
เออเข้าใจแต่ไม่เป็นไรนะคะทุกคนคะไม่ต้องกังวลเรามีอันนี้ค่ะ
เออ
เราจะเอามาแจกทุกคนเนื่องจากว่าทุกคนอ่ะสอนเราเล่นสเก็ตบอร์ดวันนี้นะคะ glutamax ค่ะเอาไปเลยค่ะคนละหนึ่งอัน
อื ม
ตัวนี้นะจะบอกว่ามันช่วยได้หลายเรื่องมาก คือเราอะทานก่อนนอนนะ พอทานเสร็จใช่ปะ week แรกอะออกมาคือหน้าเนียนคือผิวเนียนขึ้น แล้วทานไปอีกต่อหนึ่ง week สิวน้อยลง แล้วก็หน้ากระจ่างใสขึ้นรู้สึกผิวดี แต่ว่าพี่หลิวกังวลเรื่องฝ้ากระใช่ไหมเขาบอกว่าทานฝ้ากระน้อยลงด้วย
ใช่
ลองดูพี่หลิวมันดีมาก แล้วก็แบบตัวนี้นะสำหรับเป็นเก๋ใช่ป่ะกังวลเรื่องสิวมันก็คือช่วยเรื่องนี้ตั้งแต่ week ที่ 2 เลย เพราะว่ามันเกิดขึ้นกับตัวเรามาแล้ว เรารู้สึกว่าช่วงนี้เราแบบว่า expose ไปที่แดดใช่ไหมก็คือไม่มีสิว
เหมือนตอนเนี้ยเหรอ
งั้นตอนนี้เดี๋ยวก่อน
ไม่มีสิว
เดี๋ยวตอนนี้
ใส
แบบว่า
ตอนนี้รู้แล้วแกมันช่วยแดดได้จริงๆ
รับเต็มที่เลยเพราะว่าอะไรเดี๋ยวคืนนี้จะไปกิน
ช่วยกันนะ
เอาโอเคนอกจากผลิตภัณฑ์จะช่วยแล้วแพคเกจจิ้งก็ช่วยด้วยค่ะ
เอากัดผิดด้าน
แล้วก็คือถ้าหมดนะคะ อยากจะไปหาซื้อที่เซเว่นก็ได้เลยเพราะว่าเขา
อืม
ใช่ฉันคุ้นหน้าผู้หญิงคนนี้มาก
ขายดี คุณ
แปลว่าเขาแบบ
หน้าพี่
มี distribution ที่
ดัง
สวัสดีเธอจำเราได้หรือเปล่า
ดีมาก
เขาบอกว่าเป็น number one selling gluta นะคะ ใน 7-Eleven ขายมาแล้ว 7 ปีซ้อน ขายดีหาซื้อง่าย
ดีหน้า คุ้นเคย
เออ ราคาน่ารัก
รู้สึกคุ้นเคยไป
มาเลยค่ะแดด
มาเลยค่ะนี่ไง
เพราะเรามีรากูต้าแม็กซ์
ใส
พี่หลิวหน้าเลย
ใช่ไหม
บังไม่หมด
หรอ ขอจองได้ไหม้
ได เรามีอีกซองเราให้สองซอง
มาโอ้โหแน่ เน่
อนุญาตซูมขาป้อมๆ สั้นๆ ให้ดูหน่อยนะคะ จะบอกว่า โอ้โห เพิ่งรู้ตัวว่าโดนไปครึ่งแข้งนะ เนื่องจากว่ายังไม่ได้ใส่ขายาว ขอแนะนำเลยใครไปครั้งแรกเล่นครั้งแรกต้องใส่ขายาวนะคะ ขูดเข้าไปกับกระดานสเก็ตเละไปหมดเลย